ก็สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับ Visual Novel ของเด็กดีกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Glass Heart Princess นะคะ ส่งหัวใจให้แข็งแกร่งกับหนุ่มๆ พร้อมหรือยังเนื้อเรื่องจบแล้วนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของฮิเมโนะเคียวโกะ นางเอกหรือว่าตัวเราเองนะคะ ผู้เป็นอัจฉริยะเรียนเก่ง หน้าตาสวยงาม มีชาติตระกูล กับโรงเรียนของเด็กหัวกะทิที่เธอไปเรียนอยู่ทุกวัน เธอก็ยังได้รับการยกย่องให้เป็นมาดอนน่าของเรียนเลยทีเดียว แต่ด้วยความสมบูรณ์แบบของเธอนั้นทำให้เธอทุ่มเทการเรียนมากเกินไป จนเธอขาดอะไรไปบางอย่างนั่นคือเรื่องของผู้ชาย โอเคค่ะ ก็ประมาณแบบ ไม่มีแฟนวะ พ่อแม่คงอยากหาผู้ชายให้มั้ง ก็เล่นไปแล้วนะคะ แต่ก็ยัง ไม่ได้อะไรอยู่ดีค่ะ ก็มาเริ่มเกมใหม่กันค่ะ ก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรมากมายหรอก คุยกันหน่อย โย่ สวัสดีจ้า เกมนี้ดัดแปลงมาจาก Glass Heart Princess คุณจะได้รับบทเป็นฮิเมโนะเคียวโกะจ้า พร้อมแล้วหรือยัง ไปเริ่มกันเลย สวัสดีค่ะ ฉันชื่อฮิเมโนะเคียวโกะค่ะ ตอนนี้ฉันกำลังจะไปบ้านพักที่ฉันติดต่อไว้ค่ะ ฉันหวังว่าฉันคงจะอยู่ร่วมกับเพื่อนๆที่อยู่ในบ้านพักได้นะคะ ถึงแล้วครับ อ่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เหรอบ้านพัก นี่มันคฤหาสน์ชัดๆเลยนะ ระหว่างนั้นก็ได้มีผู้ชายเดินเข้ามา สวัสดีครับ คุณใช่คนที่ติดต่อเราไว้หรือเปล่าครับ ใช่ค่ะ พวกเรากำลังรอคุณอยู่เลยครับ ผมลืมแนะนำตัว ผมชื่อมาสกิ ชิโนสุเกะครับ แต่เรียกผมว่าเคนดีกว่านะครับ คุณคือฮิเมโนะเคียวโกะสินะครับ ค่ะ เรียกฉันว่าเคียวโกะได้นะ ยังไงเนี่ย ดีกว่านะ ครับ ยินดีที่รู้จัก เชิญเข้าข้างในเลยดีกว่าครับ แล้วเคนก็ได้พาคุณเข้าไปในคฤหาสน์ โห สวยจัง มีอะไรก็เรียกผมได้นะครับ ที่นี่ใหญ่จังเลยแฮะ งี้เราจะเดินสำรวจทั่วไหมเนี่ย นี่เธอ เอ๊ะ เสียงเย็นชาอย่างนี้เสียงใครกัน คะ อะไรวะ เธอน่ะ เป็นใคร เอ๊ะ ฉันชื่อฮิเมโนะเคียวโกะค่ะ ขอฝากด้วยนะคะ ว้าว ผู้ชายคนนี้น่ากลัวจัง อ๋อ คนที่ติดต่อจะเข้ามาสินะ ฉันชื่อซูซูกิ ทาซู ฮิซาปะ ยินดีที่ได้รู้จัก ค่ะ ประมาณ เรียกฉันว่าไคกิละกัน ห้องเธออยู่ชั้นบนขวาสุด เคนจัดไว้ให้เธอแล้ว ฉันไปก่อนละ บาย ค่ะค่ะ ผู้ชายบ้าเนี่ยขี้เก๊กชะมัด เห็นแล้วอารมณ์เสียเว้ย คุณก็กำลังเดินขึ้นห้องของคุณไป พอคุณถึงห้องนอนของคุณ คุณก็ล้มตัวลงนอนทันที ห้องของฉันสินะ ใหญ่จังเลยแฮะ เตียงนี่ก็นิ่มจริงๆเลย ก๊อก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  เอ๋ใครมาเคาะประตูห้องกันนะ คุณจะ ต้องเปิดประตูสิ ไม่เปิดอะทำเป็นไม่มีคนอยู่หญิงวะ ไม่เอาอะเรา friendly มาก ก็ต้องไปเปิดประตูสิ เฮ้ยโย สวัสดีเด็กมาสินะ มันมีใครมั่งวะเนี่ย เอ้ย จำชื่อไม่ได้เนี่ย เอ๊ะใครงั้นเหรอคะ ข้าชื่ออาซาฮิน่าเทนมาแต่จะเรียกเขาว่าซีมะเถอะ ชิมะหรือซีมะวะซีมะ เออ มาจ้ะเรียกฉันว่าเคียวโกะนะ นี่เจ้ามัวแต่นอนอยู่ในห้องได้ไง ข้างนอกอากาศออกจะสดใส เล่นกันเถอะ เอ๊ะ อยู่ๆคุณก็โดนซีมะกระชากตัวแล้ววิ่งออกไป ซีมะดึงคุณแล้ววิ่งรอบคฤหาสน์จนคุณล้ม อ่ะเคียวโกะเป็นอะไรไหมฉันขอโทษ พอคุณลืมตาขึ้น คุณก็เห็นหนุ่มผมเขียวอยู่ตรงหน้าคุณโอ๊ยนี่มันเจ้าชายชัดๆ นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่า อะ เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม คุณตอบว่าฉันไม่เป็นไรค่ะ เจ็บนิดหน่อยค่ะ แต่ไม่เป็นไรแล้วอ่อยแบบ <laughs> งั้นก็ดีแล้วแหละเอ้ยอย่าอย่าอย่า ว่าอ่ะอยู่ๆเขาก็เอาผมฉันไปจูบเฉยเลย คุณ ฉันชื่อ โฮชิโนะคานาดะ เรียกฉันว่าซาไคเถอะนะ อะไรวะ มันบอกชื่อมาแล้วชื่อมันไม่ตรงกันสักคนเลย ฉันชื่อเคียว เธอชื่อเคียวโกะ ฉันรู้แล้วล่ะ ผมเธอหอมจัง เอ้ยว้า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 ย จี้เขิน ฉันขอตัวก่อนนะคะ เขินชะมัดเลยง่าย เป็นบ้าอะไรของเธอ เสียงนี้คุ้นๆ นายอีกแล้วเหรอ อะไรของเธอฮะเธอจะเสียงดังทำไมเนี่ย คำถามนั้นฉันควรเป็นคนถามกว่าไหม หน่อยเนี่ยโธ่ไอ้คุณชายขี้เก๊ก อะไรของเธอ แล้วคุณก็เดินไปปล่อยให้ไคกิยืนงงอยู่อย่างนั้น เห็นหมอนั่นแล้วหงุดหงิดชะมัดเลย แล้วคนขี้เก๊ก อยู่ๆเคนก็เดินมาอยู่ตรงหน้าคุณซะแล้ว ใครคือไอ้ขี้เก๊กนั่นเหรอครับ อ่ะเคนมานี่แต่เมื่อไหร่งั้น เมื่อกี้นะครับ แล้วคุณกำลังจะไปไหนงั้นเหรอครับ ไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะกำลังว่างๆ งั้นไปยิงปืนกับผมไหมครับ แต่ฉันยิงไม่เป็น เดี๋ยวผมสอนไปไหมครับ คุณสามารถตอบไปหรือไม่ก็ได้ ถ้าไปให้ตอบไป ถ้าไม่ไปให้ตอบว่าไม่ไป คือเคนก็เหมือนจะเป็นพระเอกนะ แต่ก็คือ เราเล่นมาแล้วใช่ไหมล่ะ เราก็คงบอกเลยว่า เรื่องนี้นะคะ มันให้เราเลือกพระเอกนะคะ ตามคนที่เราชอบเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะ คือเราบอกนะ เราชอบ เอ้ย เรา <laughs> ไม่บอกดีกว่า เราไม่ชอบเคนอะ เราไม่ไปนะ เดี๋ยวก็รู้เองอะตอนจบว่าเราชอบใครอะ โอเคค่ะ ส่งคำตอบไปเลย ไม่เป็นไรครับ <laughs> เดี๋ยวคนไปกินข้าวได้เลยแล้วกันนะครับ ทำไมกินทำหน้าเศร้า มันหน้าเศร้าตรงไหนวะ มาช้าจังเลยเคียวโกะ นิดหน่อยนะ ยายต้องเธอมาช้าตลอดเลยรู้ไหมฮะ ใครยายต้องกันฮะไอ้ขี้เก๊ก ว่าแต่สาไคนั่นมัน หัวใจไงล่ะ ลืมบอก ฉันเป็นปีศาจเลยกินอาหารมนุษย์ไม่ได้ ปีศาจ ส่วนชิมะก็เป็นแวมไพร์ไง เอ๊ะ ไม่ต้องตกใจหรอกเคียวโกะจัง สองคนนี้ไม่ทำร้ายคนอยู่แล้ว เฮ้ยโล่งอกไป เฮ้ย อย่ามองเธอกลัวหรือไงฮะ วายวายอย่ามองป๊อต เงียบเลยไอ้ขี้เก๊ก เอาล่ะ ไทกินายก็เลิกแกล้งเคียวโกะได้แล้วน่า พวกเรารีบกินแล้วไปนอนเถอะ อีกหน่อย เฮ้ยไม่ใช่ดิ โอ้ยตาไทกิบ้า แต่เคนก็ใจดีจัง นี่เราคิดได้เนี่ย เคียวโกะอย่าคิดสิ เฮ้ยเฮ้ยเป็นผู้หญิงหื่นนี่แงงเลย ติดน้ำนี่เนาะ นอนดีกว่า แอด เสียงประตู เอ๊ะ ใครกันน่ะ คุณจาคุณตาดูซิว่าใคร ไม่ต้องหรอกใคร ใครดูเช้าบ้าไปแล้ว ลืมตาดู ว้าย เอ๊ะ เสื้อใครคุงอยู่ที่นี่ได้ไง คุณพูดอย่างตกใจ แล้วนายมาอยู่ที่นี่ได้ไง ฉันนอนไม่หลับ นอนไม่หลับแล้วมาทำไมวะ เอ๊ะ แล้ว คุณยังพูดไม่ทันจบสักใครก็ดึงคุณเข้าไปกอดซะแล้ว ว้าย ว้าย สักใคร ขออยู่อย่างนี้นานๆนะ แล้วคุณทั้งคู่ก็เผลอหลับไปจนเช้า ตื่นแล้วเหรอ เฮ้ยคือ อย่างนี้นายมาอยู่นี่ได้ไง เห็นไหมเหรอ เมื่อคืนฉันขอนอนได้ไง ก็เขินเลย ลืมซะสนิทเองอ่ะ งั้นฉันขอไปอาบน้ำก่อนนะ ระหว่างที่คุณกำลังจะเดินไปอาบน้ำนั้น คุณก็เจอ ลุงสวัสดิ์ เยมอง อันสวัสดิ์ รีบไปอาบน้ำซะสิ ตอนนี้ไม่มีคนมาอาบนะ แล้วคุณก็รีบไปอาบน้ำ เฮ้ วันนี้ไปเที่ยวกัน เที่ยว ใช่ใช่ไปเที่ยวกันนะ เอาสิ เอาสิ ไปสิ เยี่ยมเลย งั้นไปกันเถอะ เดี๋ยวสิชิมะ ใจเย็นสิ เฮ้ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมไปต่อกันเลย let's go คนทำแบบโอ้ <laughs> จะไปไหนงั้นเหรอ นี่ก็เย็นแล้วนะ อีกนิดหน่อยเดี๋ยวก็ถึงแล้ว จะพาไปไหนแล้วเนี่ย ถึงแล้ว เอ๊ะ ร้านอาหาร ใช่แล้ว ที่นี่อร่อยมากนะ มา เข้าไปกัน เดี๋ยวสิ คุณพูดยังไม่เสร็จชิมะ ก็หนึ่งคุณเข้าไปในร้านอาหารซะแล้ว วันนี้น่ะ เป็นวันเกิดข้าน่ะ งั้นทำไมนายไม่ชวนคนอื่นมาด้วยล่ะ วันนี้วันเกิดนายทั้งทีนะ ข้าอยากจะมาฉลองวันเกิดกับเจ้าสองคนนะ ขณะนั้นชิมะก็ได้หน้าแดงขึ้นเรื่อยๆ ข้าเห็นนะเมื่อคืน เจ้ากับซาไคนะ เอ้ย เห็นได้ไงวะ เฮ้ย คิดไปเลยนะ คิดไปเลยนะ ฟินฟิน ไม่ใช่ละ อ่ะช่างเถอะ ข้ามีที่นึงอยากให้เจ้าดูนะ รีบไปเถอะ แต่พวกเรายังกินไม่เสร็จเลยนะ แล้วชิมะก็รีบคว้ามือคุณไป และเดินออกจากร้านไป ที่นี่ตอนเย็นสวยมากนะ สวยจัง นี่ ชิมะหันมาแล้วคว้าตัวคุณไว้ เจ้ารู้หรือเปล่า ข้าห่วงเจ้านะ เจ้าหล่ะเคยรู้บ้างไหม ชิมะ ชิมะเขาห่วงฉันงั้นเหรอ เอาล่ะ เรากลับบ้านกันเถอะนะ งงของมันเว้ย งงมันเว้ย มันจะตัดฉากไหมวะ แล้วพวกคุณสองคนก็เดินกลับบ้าน ซา อี18บวก 18บวก ซาชิมะ พูดทำฉันเอาคิดมากเลยแฮะ จะทำยังไงดีนะให้เธอ เออ ไม่ใช่ละ ช่างเถอะ ไปนอนดีกว่า อย่าทำเขานะ มันเหมือนเคนเลย พูดจริงๆนะ ตอนเราเห็นอะ ทำน้าอยู่นะ ฝันนั้นมันตอนฉันเด็กนี่ ทำไมเด็กคนนั้นเหมือนเคนเลยนะ เห็นไหม แล้วคุณก็ได้เดินออกจากห้องไป แล้วคุณก็เจอไคกิเข้า นี่เธอ ฮะ ไคกิ ทำไมมันพูดดีแล้ววะ มันไม่หลับงั้นเหรอ ก็นะ เข้ามาในห้องฉันสิ ดี แอบไปทำอะไรกันนะ เรารู้นะ เฮ้อ นี่ห้องของหมอนี่แหละเนี่ย เรียบร้อยจัง อีฮีฮีไม่แน่ ดิวโดในลิ้นชักขึ้นมา จบเกมเลย นี่นายมีอะไรกันเหรอ อะ อยู่ๆไคกิก็จับคุณให้ล้มลงที่นอนของเขา เยบ้อง อะไรของนายฮะ น่าใกล้กันจังเลย จะเต้นสิเรา ไปดูดาวกันนะ ฮะ ตอนนี้นะ แน่นอนสิ คว้ามือเราไปนะคะ ไคกิรีบคว้ามือคุณและเดินจากห้องไป ว้าว สวยจัง เธอชอบไหม ชอบสิ ชอบมากเลย สวยมากเลยอะ เธอดูดาวนั้นสิ เฮ้ย อย่าหลอก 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 ไม่ดูโว้ย คุณมองตามนิ้วของไคกิไป ที่นี่น่ะ ฉันไม่เคยบอกใครเลยนะ เธอเป็นคนแรก คนแรกงั้นเหรอ ก็หมายความว่าไงอ่ะ <laughs> นี่มอง โอ้ย ใกล้เกินไปแล้ว ไคกิโอบไหล่คุณไว้ เฮ้ย ไอ้บ้า โอบไหล่ฉันทำไมเนี่ย ฉันอยากให้เธออยู่กับฉันตลอดไปเลย <laughs> เอาจริงนะคะ คือรู้สึกได้เลยว่านางเอกเรื่องนี้นี่แบบหลายใจจังเลย มันไม่หลายใจหรอก ผู้ชายเข้าหาเยอะอะไรแบบนั้นนะ เอ๋นายเป็นบ้าอะไรเนี่ย อยู่ด้วยกันตลอดไปเลยนะ จะตอบไม่ดี จริงสิ ฉันมีอะไรจะให้เธอดูอ่ะ กลับไปห้องฉันก่อนแล้วกันนะ อะไรอ่ะ ไม่ใช่ลูกนั้นสิ ฉันไม่ได้เธอดูนี่สักหน่อย ตอนเด็กนายน่ารักจะตาย จะอายทำไมล่ะ โถเธอก็นะ คุณและไคกิก็ดูรูปกันจนดึก โถไอ้นี่มาเผลอรับอะไรเนี่ย ฉันต้องแบกเธอไปส่งห้องอีก อะไรในห้องกันมันห้องมันไกลกันขนาดนี้ได้เหรอ แต่ว่านะยายนี่ก็น่ารักดีเหมือนกันแฮะ ไม่ต้องไปแอบชม ชมกันตรงๆก็ได้ค่ะ ในระหว่างนั้น ระหว่างที่ไคกิกำลังแบกคุณไปส่งที่ห้องนอน ก็ได้เจอเคนระหว่างทาง กำลังจะพาเคียวโกะไปไหน ตอบน่ากลัวจังเลยเคน เฮ้ย ถามน่ากลัว ก็กำลังจะพานี่ไปส่งเข้านอนที่ห้องไง ส่งเคียวโกะมาให้ผม เดี๋ยวผมพาเคียวโกะไปส่งที่ห้องนอนเอง นายไม่ต้องยุ่งจะได้ไหม คงจะไม่ได้ ผมไม่ไว้ใจปล่อยให้เคียวโกะอยู่กับแบดบอยอย่างนาย ผมพูดอย่างกับแกดีเนาะ เสียงเอะอะอะไรเนี่ย เฮียพงตื่นแล้วเหรอ ให้ฉันไปส่งเธอเข้านอนนะ โห พูดพร้อมกันเลยนะ แบบให้ฉันไปส่งเธอเข้านอนนะ ทั้งสองคนได้พูดพร้อมกัน คุณต้องเลือกแล้วล่ะ ให้ใครส่ง เขาเลือกให้กี่นะคะ ฉันดีใจที่เธอเลือกฉันนะ ฝันดีนะ ฝันดีนะ คนที่ฉันแอบรักพูดอย่างแผ่วเบา ฮะ นายว่าอะไรนะ เออ เปล่า เอางั้นคุณทั้งคู่ก็ลงหน้าแรงขึ้นเรื่อยๆ ฮะ ฉันนอนละ ทำไมใจมันเต้นขนาดนี้นะ เขินฉันมันเลย ฮะ อ้าว เช้าแล้วสินะ อรุณสวัสดิ์ครับ เอ๊ะ เสียงนี้มัน เคน ตื่นแล้วเหรอครับ ตอนนี้สายแล้วครับ ผมเลยเตรียมขนมเอาไว้ เราไปกินกันเถอะนะครับ ว้าว น่ากินจัง เคนทำเองเหรอ ครับ ไม่รู้จะถูกปากไหมนะครับ แล้วไคกิไปไหนเหรอ วันนี้ไม่เห็นเลย เมื่อคืนไคกิได้ขัดคำสั่งของผม ผมก็เลยทำโทษไปนิดหน่อย ทำโทษนี่คือ เดี๋ยวผมเรียกไปให้ดูครับ แป๊บนะ เพื่อนสกายมา เดี๋ยวไปตอบนะจ๊ะ แล้วไคกิก็ได้ปรบมือ เหมือนเรียกไค เอ้ย อะไรเนี่ย แล้วเคนก็ได้ปรบมือเหมือนเรียกไคกิมาซะงั้น นี่ ออกมาหน่อยสิไคกิ อยู่แล้วนะ โอ้ยนี่มัน ตอนนั้นคุณถึงกับอึ้งและแอบอมขำนิดๆ โอ้ยต้องตัดคลิปแล้วค่ะเมื่อกี้มีปอเรียก นี่นายแต่งตัวบ้าเนี่ย ขอไอ้เจ้าเคนนะสิโถอายชะมัด เป็นเมดก็ต้องสุภาพมาสิเจ้าขี้กีเอ้ย เชียว ดูเหมือนไทกิกำลังโกรธนั่นน่ะ นายเปลี่ยนกลับไปใส่ชุดเดิมเถอะ ไทกิเดินกลับไปอย่างเงียบแล้วเปลี่ยนชุดด้วยอารมณ์โกรธทั้งอย่างนั้น สองคนนี้ดูแล้วคงสนิทกันน่าดูเลยนะน่ารักจัง อ๋อจริงสิอย่าบอกวันนี้เราเที่ยวกันด้วยกันหน่อยได้ไหม ได้สิแล้วเคนไปด้วยไหม ผมก็อยากไปนะแต่คงจะไม่ได้เพราะผมยังมีงานที่ต้องทำนะครับ อ๋อโอเคโอเค มางั้นเราไปเถอะ จะไปไหนกันเหรอ ร้านเกมมั้ง ฮะร้านเกมเนี่ยนะ อ่ะฮะนี่เธอหิวน้ำไหมฉันจะไปซื้อน้ำ ไม่ล่ะนายไปซื้อเถอะ โอเครอตรงนี้แป๊บนะ ระหว่างที่รอตรงนั้นก็ได้มีนักเลงเดินเข้ามาหาคุณ ชี้แจงผู้ดีไม่ดีต่อสุภาพกรุณาอย่ากรุณาเอาเป็นตัวอย่างนะคะ <laughs> กรุณาเอาเป็นเอ้ยอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะ นี่เธอสนใจไปเที่ยวด้วยกันไหมนะจ๊ะน้องสาวนี่เธอสนใจไปเที่ยวด้วยกันไหม <laughs> กูเบื่อแล้ว ไม่ตอบแสดงว่าอยากไปละสิ นี่นายนะออกไปพ้นนะ <laughs> นางไงวะ ที่นี่เป็นของฉันอย่ามายุ่ง ออกไปให้พ้นซะ ครับครับขอโทษครับวิ่งหนี นี่เธอไม่เป็นไรใช่ไหม แล้วกำไรนี่คือ ที่ฉันบอกไปซื้อน้ำฉันโกหกนะขอโทษนะฉันจะไปซื้อกำไรให้เธอนะ กำไรให้ฉัน มันเหมาะกับเธอนะมาเราไปเล่นเกมกันเถอะ ปัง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  เล่นเก่งจัง ไม่หรอกปกติของผู้ชายแล้วมั้ง แล้วคุณทั้งสองก็เล่นกันจนถึง4 โมงเย็น ขอบคุณมากนะสำหรับวันนี้มีความสุขมากเลยล่ะ ไม่ฉันสิต้องขอบคุณเพราะวันนี้เธอไม่มาก็คงไม่มีความหมายหรอกนะ รีบกลับกันเถอะ พอคุณกลับถึงบ้านเคนก็กระโดดเข้ากอดคุณอะไรของมันวะ เคน กลับเย็นจ้ะครับผมคิดถึง เงอะ เป็นกูกูก็เงอะจ้า พรุ่งนี้เราจะไปทะเลกันนะครับ เอ๊ะพรุ่งนี้นะกระทันหันไปไหม ไม่หรอกครับรีบไปเตรียมตัวเถอะ นะวันพรุ่งนี้ก็ได้มาถึง สวยจังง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 ังไม่ได้มาตั้งนานเนี่ย เอาล่ะทุกคนงั้นเราไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วมาเล่นกันนะครับ เย้ เสียงหัวเราะของทุกคนอย่างสนุกสนานฮ่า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  เฮ้ย ฉันรับเอง ยาฮูสนุกจัง เมื่อกี้เผลอกดคลิกขวานะคะมันขึ้นอะไรโดนจอหรือเปล่าไม่รู้นะ จับแน่นๆล่ะ ฮ่าฮ่าเป็นไรไปเคียวโกจัง สนุกนะ <laughs> มันเร็วไปอ่ะ แล้วระหว่างนั้นคุณก็ได้เป็นลมไป เคียวโกจ้า เคียวโก เคียวโก คุณทุกคนกำลังตกใจไม่เห็นคุณสลบไป แต่คุณก็ได้ลืมตาขึ้น ตื่นแล้วเหรอเจ้าน่ะ นี่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไง เจ้าสลบไปนะ อ๋อ เอ๊ะ เจ้าไม่ดูแลตัวเองเลยนะ ข้าคงจะลงโทษเจ้าดีไหมนะ ฉันขอโทษ แล้วคุณก็ได้ลุกออกจากห้องพัก และระหว่างนั้นคุณก็ได้เจอ นี่นะคะ ก็ที่ก็จะบอกนะคะว่า เนี่ยค่ะ ก็เลือกคนที่คุณชอบเพื่อไปทางของคุณนะคะ ตอนนี้ค่ะ เราชอบคนไหนก็ ขอกด save ไปก่อนนะคะ คือถ้าเรา save ไว้ใช่ไหมคะ save ไว้ค่ะ ก็จะมาเลือก ขอเลือกคนที่ชอบก่อนนะคะ คือเอาตามความจริงอะตอนที่เราเล่นตอนแรกเล่นแบบไม่ได้แคร์นะ เราชอบซาไคนะ แต่ให้พูดตรงๆ ถ้ามาเล่นตอนนี้ก็ ชอบไคกิแหละ เหมือนกับผ่านเรื่องอะไรมากับไคกิเยอะเยอะเนาะทุกคนเนาะ ไงเยบองเพิ่งเล่นน้ำมาเหรอ ใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวขอแต่งตัวแป๊บนะ อ๋อ มันไคกินี่หว่า อยู่ๆไคกิก็ดึงคุณเข้าไปกอด ฉันรักเธอนะ ฉันรักเธอนะ รักเธอนะ ไคกิ ฉันคิดถึงเธอทุกวัน ห่วงเธอตลอดเลยนะ เคียวโกะจัง เป็นแฟนกันได้ไหม ฉันรักนายนะ เธอเป็นคนเดียวนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนจบนะคะ โอเคค่ะ ก็นะคะทุกคนก็ โอเคค่ะก็จบกันไปแล้วค่ะสำหรับ Glass Heart Princess นะคะ แต่ก็ไม่มีทางหรอกค่ะ เราก็จะไม่ดู เราก็จะไม่ให้คุณดูเอ็นอื่นๆนะคะ ก็ถ้าอยากรู้ก็ไปเล่นกันเองนะคะ ก็ขอบคุณที่มาดูคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็ขอให้มีความสุขกับการดูคลิปทุกคลิปนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอจบไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ See you later ค่ะ